สบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับ บ่าวแพนมาหดผักพี่น้อง ผักบงที่ว่านไว้นี่ มันแห้งแล้วพี่น้องกระดินละ
สบายดีจ้าพี่น้องมาสุขสุขคน
ฝนตกมาใช่ ในมันไหลไปหมดพี่น้องเลย
บ่าวแพนมาหดผักนะพี่น้อง เบิ่งขนวนงิ้วนะพี่น้องเปื้อปังอยู่ แต่เสียดายพี่น้อง ต้นงิ้วเนี่ยมันหล่นลงมานะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ มึงมาเบิ่งบ่าวแพนหดผักบงเด้อพี่น้อง
น้ำไม่ธรรมดา
หลังจากเพิ่น ว่านไว้แล้วก็ฝนตกมาใส่พี่น้องกับสาวนุกบนนั่นเลยพี่น้อง
มันไหลไปหมด
ไหลไปเบิดบ่าวแพนว่า
ที่เหลือนี่พี่น้องเลย
ยังบ่ได้กะให้ได้ทุนคืนที่ซื้อในไปก็ยังใครเนาะบ่าวแพน
อืม
มาเบิ่งกันบ่าวแพนหดผักเด้อพี่น้อง เพราะว่า สาวนุกสิ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เพิ่นไถสวนให้แล้วมันเลยเกลี้ยงกริบ สิลงมาเฮ็ดผักอย่างเดียวเลยเพราะว่าแล้วให้แล้วหน้าแล้วพี่น้อง นี่แม่นเมื่อละพี่น้องไถลงมา ฮอดนี้แล้วก็เบื้องนี้นำเด้อพี่น้องเด้อสิบ้านผักมาเลยแล้วก็ปลูกสาลีนำสาลีบ่แพงก็เหลือน้อยเดียว เหลือแค่นั้นแหละพี่น้องกับที่ สนุก กับสนอมปลูกมื้อนั้นล่ะกำลังขึ้นนะพี่น้องจักสิได้บ่ได้เบิ่งไปนำกันนะพี่น้องเด้อ ที่พี่น้องเห็นบ่ ที่สนุกเคยถ่ายให้มันรบก่อนบ่อันวันก่อนนะพี่น้องอันนี้คือป่าสาลีที่สุดเร่งเลยพี่น้องเห็นบ่ ตอนนี้มันแปลนแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาไถแล้วฮะเพิ่นสิลงมักสาลีอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ก็เอิ้นอีกอย่างก็คือข้าวโพดมักสาลีนั่นแหละพี่น้อง เพิ่นก็สิลงมาเฮ็ดใหม่อีกรอบนึงของเพิ่นมันเพิ่นมีสกัวไว้แล้วพี่น้อง หลังจากเพิ่นสิได้เก็บเกี่ยวตัวนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดปลูกผักตัวนี้ต่อเลยพี่น้องเพิ่นได้ขายดีขนาดเลยพี่น้อง ขายดีเพราะว่า เขตเขตทางเทิงนี้ขึ้นไปหาต้นลำไยนะก็สนุกก็สิเฮ็ดนานพักเด้อพี่น้อง เฮ็ดปลูกผักขายแต่เขตต้นงิ้วบางทีสนุกยืนอยู่ลงมานี้ สิเฮ็ดปลูกมักสาลีเมื่อเด้อพี่น้องก็คือข้าวโพดนั่นแหละกับ ผักนี่เด้อพี่น้องเด้อ ผักเบื้องนี้ก็แม่น อันนี้คือผักบุ้งที่ ของ ย่า เพิ่นปลูกไว้นะพี่น้องแล้วก็มันยาวมันนั่นแหละบ่เป็นแล้วพี่น้องเพิ่นก็เลยมาปล่อยให้แบ้กัดกินนะพี่น้อง มันยาวเกินแล้วก็ผักก็บ่เป็นราคากิโลหนึ่งพันกีบนะพี่น้องตกเป็นเงินไทยก็กิโล สองบาทสามบาทประมาณนี้แหละพี่น้อง มันบ่ได้ราคาเพิ่นก็เลยปล่อยให้แบ้กิน เพิ่นก็เลยบ่ขายเลยพี่น้อง นี่ที่สนุกลงใหม่ว่านใหม่นะก็จักสิได้บ่ได้อย่างบ่ได้ก็ขอให้ได้ทุนคืนที่ซื้อเม็ดมันไปนะพี่น้องสี่โล บ่าวแพนกับสาวนุกลงทุนซื้อไปสี่โลมาว่านี่พี่น้องจักสิได้คืนหรือบ่ เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องผักก็ยังบ่ใหญ่ ที่ผักหอมป้อมสาวนุกว่านกับบ่าวแพนนั่นทางใต้นะพี่น้อง พี่น้องอาจจะเคยเห็นเนาะพี่น้องมันบ่เป็นมันสีเหลืองๆมันเป็นน้ำดินบ่ได้สนุกก็บ่ฮู้เนาะ สนุกว่าควรสิปลูกปลูกแถวห่มๆแบบนี้ เนาะพี่น้องเข้าใจตามสนุกเนาะพี่น้อง สนุกว่าต้องปลูกในห่มมันจึงจะดีกว่า แล้วก็ว่านแล้วอยู่เทิงคอกงัวฮะสองนานพี่น้องอาจจักสิเป็นหรือบ่ก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนำกันนี่ล่ะ ปลูกอยู่ไสกะปลูกอยู่นี่ไก่ก็มีหมาก็มีพี่น้องมันเหยียบ อยู่เทิงเฮือนก็มีไก่จักไก่ไผพี่น้องก็ไก่สนุกของบ่มีดอกพี่น้อง ไก่ คนในหมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นมาเขี่ยมาขวดเพราะว่าเพิ่นเห็นแกบเด้เพิ่นนึกว่าเม็ดข้าว เพิ่นเพิ่นมาเขี่ยมาขวด กินพี่น้องแล้วก็กินเม็ด ผักเฮาไปนำ ก็ ปลูกเสี่ยงแน่แหละพี่น้องคือว่าแหละได้ก็เอาบ่ได้แล้วก็ถือว่าโมฆะสนุกก็สิบ่ซื้อมาเฮ็ดอีก ที่ว่าสิซื้อมาก็ก็สิมีผักขมผักบงเนาะพี่น้อง
บ่ได้ว่านเลย มันบ่ขึ้นเลย ต้องเฮ็ดหนัง
ค่อยว่าแล้วค่อยสิเฮ็ดใหม่เลย ให้เราโลกเอามาไถใหม่แล้วจังเฮ็ดใหม่ ไถคาดใหม่แปลงนานใหม่ว่านนั่นก็
มันครับเลย
มันก็ขึ้นอยู่เด้มันก็ได้อยู่นี่
มันกำลังขึ้น
ดินก็จนแตกคาบพี่น้องจักฮ้อนบ่ฮ้อน ปลูกเสี่ยงจักสิได้หรือบ่ คือนานพัก ก็ ปนเปไปด้วยหญ้านำพี่น้อง สิเป็นเอิดเติดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮา ไถดุดเพิ่นละเป็น สนุกก็อยากให้เบิ่งบรรยากาศเด้อท้องฟ้านะพี่น้องงามขนาดเลย บรรยากาศอยู่ในสวน แล้วก็บดแน่แดดแน่พี่น้องกับบรรยากาศดีมีลมแน่ช่วยมาจักเล็กจักน้อยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งต้นกล้วยของเพิ่นเด้ออันนั้นก็คือสวนเพิ่นพี่น้องสวนมันสิเป็น สวนติดๆต่อๆกัน มันสิเป็น อันอยู่นี่อยู่นี่ก็เป็นวักหนึ่งพี่น้องเห็นคันคูบ่ฮะ ก็แล้วก็สิมีภาคนั้นไปอีกก็เป็นตอนหนึ่งอีกพี่น้องมาเบิ่งพี่ก็เป็นอีกตอนหนึ่งแล้วก็ข้ามไปที่ วักต้นสาลีแล้วก็อีกตอนหนึ่งพี่น้องเพราะว่าเป็นดินเขา มันติดกันเลยพี่น้องมันบ่แม่นว่าดินรวมกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นของไผของลาวปลูกนำกันเบิ่งนำกัน ดินของ แม่บ่แพนคือ เส้นนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ที่ปลูกอยู่น่ะก็คือ ดินกับเจ้าเด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิขอแลกเปลี่ยนกันอยู่พี่น้อง ภาคนั้นก็บ่แม่น ภาค บ่แพนดินดินเฮานี่มีสองภาคบ่ภาคเดียวเส้นเดียว อ๋อ แล้วฟางนี้เด้ดินไผ ฟางนี้ดินไผ ฟางนี้ก็แม่น สามเส้นแม่นบ่ แม่นเศร้าเขาเส้นหนึ่งดินแม่ว่าแผ่นสองเส้นเด้อพี่น้อง เพราะมันสิเป็นรวงยาวจะอันทางลาวเฮาก็สิฮ้องเป็นเส้นเด้อพี่น้องเป็นแลวไปเนาะ แล้วก็ สาวนุกคิดว่า พี่น้องคิดเห็นว่าใดๆเนาะ <laughs> สาวนุกสิเสนอมาให้พี่น้องฟังเด้อว่าอย่ามาปลุกตูบอยู่เทิงๆนี่พี่น้องมันเหมาะสมกว่าเนาะพี่น้องว่าคือสาวนุกว่า สาวนุกว่าปลุกอยู่นี่ก็เหมาะสม เพราะว่ามันก็ใกล้สวนเฮาตื่นมาเฮาก็เฮ็ดน้ำผักน้ำสวนเฮาเลยเนาะแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าสิปลูกตูบน้อยอยู่เพิ่นว่า ปลูกตูบน้อยอยู่ก็สิเฮ็ดปลูกพวกสะลอกสาลีปลูกผักปลูกหมี่ไปพี่น้อง มีหยังก็ปลูกไปซื้อมาปลูกแนวที่หมู่บ่ได้ปลูกแปลกหูแปลกตาก็สิลองปลูกเบิ่งพี่น้อง อันเน้นหนักก็คือขาดบ่ได้คือมะฮุ่งเด้อพี่น้องต้นมะฮุ่งบ่แพนมักตำมะฮุ่งลอยฟ้าเด้อพี่น้อง และบ่เป็นแล้วบักฮุ่งลอยฟ้าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่เด้อพี่น้องเด้อป้าเพิ่นเปลี่ยนให้ป้าอ้นเพิ่นเปลี่ยนให้เป็นบัก ตำมะฮุ่งลอยพื้นเอาเพิ่นว่า ปลูกตูบน้อยๆอยู่ ความคิดของสาวนุกกับบ่าวแพนกะ อยู่เฮือนกะมันหลายคนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮากะอีกครอบครัวนึงอยู่นำเพิ่นกะ เฮือนนั่นกะเป็นเฮือนพ่อเฮือนแม่กะแม่นอยู่แหละสาวนุกกับบ่าวแพนก็อยากเป็นการส่วนตัวหรือว่าเป็นอิสระของครอบครัวเฮาแม่นแล้วว่าเฮาก็อยาก แยกออกมาอยู่ตูบต่างหากแล้วก็ แล้วก็เฮ็ดปลูกผักปลูกหมี่ไปนำขายส่งตลาดไปนำพี่น้อง สิมาอยู่พี่แหละพี่น้องมันก็สว่างเสวยก็บ่มีหยังมารบกวนเฮาพี่น้อง อยู่เทิงบ้านน้อยๆคนเปิดเพลงหันๆนี่รถกายทางวันวันมันก็สิน้องกะ เวลาคนดูมันก็บ่คักในบ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าสาวนุกเว้าหยังผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเด้อ ที่ บรรยายให้เบิ่งให้ฟังนำกันเนาะความคิดของสาวนุกก็จะคิดแบบนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเราอยู่นำกันหลายคนเพราะว่า มันสิแบบว่านิ่งเพิ่นนิ่งโตโตเฮ็ดโตบ่หั่นนะพี่น้องอายุนำก็ อยู่อีกครอบครัวหนึงก็สบายใจพี่น้อง ลุกขึ้นมานึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่แต่งกินเฮาก็อยู่ในนี่เลยนะ หดผักหดมีเฮาก็อยู่นี่น้ำใสก็มีพี่น้องก็คือเป่งน้ำบาดาลแล้วก็สนุกก็สิได้ เอาฟุยลงมาอีกต่างหากคันได้ลงมาอยู่พี่น้องแยก ก็สิบ่มีหยังหลายดอกออกเล็กๆน้อยๆก็ ก็สิลงทุนค่ะสิเฮ็ดตูบกะ ประมาณสองหมื่นก็พอแล้วเนาะบ่แพนเนาะ ประมาณนั่นแหละบ่าวแพนว่าตูบน้อยๆแบบนี้ เห็นบ่เพิ่นก็ลงมาปลุกตูบอยู่พี่น้องก็คือเฮือนลูกมั่นนะเนาะพี่น้องก็ ก็บ่แม่นเฮือนเพิ่นแท้ดอกเพิ่นกำลังปลุกอยู่พี่น้องกำลัง ก่อตั้งเสาไว้แล้ว มุงไว้แล้ว อันมุงไว้แล้วตั้งเสาไว้แล้วยังบ่ได้ก่อเนาะบ่แพน เพิ่นก็ยังมาอยู่นี่ซ้ำซาซ้ำซาหาเงินหาคำได้เพิ่นว่า เพิ่นก็ปลูกผักพี่น้อง ปลูกผักเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อพี่น้องคือกันกับสาวนุกกันแหละทางลุ่มก็มีสวนสวนมะอึมะบวบเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้สิฮ้องมะอึมะบวบทางนั้นก็สิฮ้องผักทองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็ปลูกไว้ ซ้ำซาหาเงินเพิ่นว่า
โอ้ยเดียว
ได้ ได้สิบเก็บสิบ <laughs> ได้ห้าเก็บห้าไปแบบซั่นล่ะพี่น้อง ถ้าว่าได้ซาวกินสามสิบนี่ก็บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย พดมันสีสุ่มๆแน่บ่แพนเพราะว่าแดดมันแห้งดินเฮาจนแตกคาบ
นี่นี่มุ้ยได้อยู่กลาง
มันฝนตกแล้วมันก็เซาะไปแล้วเนาะเพราะว่า เฮาบ่ได้ขุดนานแบบจบดีเฮาหว่านต่อของเพิ่นเลยเด้ เด้อสนุกสิให้เบิ่งรอบๆพี่น้องค่อยๆไปนำกันเด้อพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศก็ดีได้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยค่ะผู้ใดดำหน้านะก็สิว่าฮ้อนแดดแห้งพี่น้อง แดดจัดเลยพี่น้องเอ้ยมีเมฆเป็นบางส่วน น้องปูเป้กะฝากเพิ่นไว้อยู่บ้านเด้อพี่น้องฝากหลานไว้อยู่เทิงพู้นแหละ ก็ลงมาเฮ็ดน้ำสวน ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะพี่น้องเด้อ บ่ได้เอาเพิ่นลงมานำเอาแพน
หมอเป็นกันพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้กับบอแฟนขอ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะอย่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องบอแฟนสาวนุกในเด้อและฝากอีกช่องสาวน้อมพาแซ่บในเด้อจ้าบ๊ายบาย